แต่มาแวนก่อน
The Vanguard
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
เอาไว้ก่อน
vanguard นะครับผมแข่งกับลิชี่
ก็ ไลท์ลากเกาะจำแรงมา ข้อคอนโลลงมา
ลิชี่นะครับภูมิ
ไม่เดดดอร่าไลท์โคแท็ก
ไม่ป้องกัน
คิชิก
trigger เช็ค
ในสนาม
critical trigger
ภูมิเอาหัว
จบเธอ
ดาดา รอ
เอาหัวลง เอาหัวลงมา
โอเร็ว
ไลท์นี่เลยมังกรลังสังหาร แล้วก็คอบัสซิ่งคอดักเอ้ย บัสซิ่งคอดักก่อนแล้วก็คอตัวนี้
ภูมิ ภูมิภูมิ
สวยไหม อะไร เคาน์เตอร์บลัสหนึ่งใบ เลือกคอนโลทิ้งไปที่เรียการ์ด หาการ์ด ตัวนี้ หาไม่เจอ ภูมิทำการ์ดเขาหายไปนี่ตัวนี้ นี่เลยนี่เลยนี่ไปนี้ นี่ไม่ดี โอเค
เร็วดิ
การญี่ปุ่นการญี่ปุ่นนี่นะ อันนี้ขึ้นมือ สับการ์ด แล้วก็โจมตี 15,000
No God damage check
โจมตี 14,000เฮ้ย
โอ้กาดกาด
9,000 9,000 9,000พอ
God God
โอเค จบ turn
my the dollar
ครับ มาสคอตของเราเฟอร์บี้น้อย สีแดง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บอบบี้บอบบี้เดี๋ยวตายเอ้ย เดี๋ยวมันตาย
and
เดี๋ยวมันตาย
light
ส่งคนไปเหว
go
เฟอร์บี้เขียว
เนี่ยก็พังพัง
go check
เล่นเล่น
ไม่เข้าจ้ะ
เล่น อันนี้เขาสำหรับเล่นอะไรแล้วนี่อะไรเนี่ยคุณพอ
โจตี
ไม่ต้องไม่เข้าอยู่ดี
สนใจ
พ่อไม่พ่อ
ไม่ป้องกัน เช็คเลย
ฮิว
กินข้าวยัง
ฮิวสำเร็จนะครับ
ถ่ายอยู่
damage เช็ค stand and draw ride Dragonic Lawkeeper นี่เลย ซื้อได้ extra booster 3
ตอนนี้ลิชี่มีอยู่2 damage นะครับ แล้วก็
เข้า
ภูไม่มีสัก damage นะครับ
สาวบองก่อนจบกะ
ท้องล่างอีกดี
ข้อตัวนี้ รีทายการ์ดใบนี้ออก ข้อ Counter Blast 1 Limit Break skill ของตัวนี้สามารถ Limit Break ด้วย3ใบหรือน้อยกว่าได้เหมือนกัน บายการ์ดทั้งหมดที่มีอยู่ในสนาม
ยกเว้น vanguard นะครับ เอ้ยยกเว้นตัว V นะครับ
skill ของตัวนี้เพิ่มพลัง 3,000 เมื่อใน main phase rear guard
ใช้ deck อะไร
No guard
เข้า
อ่ะ ใช้ deck อะไรบอก
damage
20,000
ด้วย ใช้ deck อะไรบอก
stand trigger บวกเข้าไปเลย
มี
โจมตี
คนฝั่งซ้ายนะครับกำลัง
No guard damage check stand trigger บวกเข้ามาเลย
ใช้ เอา คว้าฟอสอยู่นะครับ
ตอนที่ไม่ได้
โจมตี 15,000
ไม่เข้าเว้ย
ช่างมัน
ไอ้ช่างมัน damage ไปเลย
ไม่
อ
เข้าก็คือไม่เข้าเลือกตำแหน่งที่ไม่ซ้ำกันไปเลือกเลย
ี โอเค
นี่ค่ะนี่
ไว้โต๊ะ
นี่สองใบนี้ ไม่ค่อยดีแล้ว
ดูสิ
การญี่ปุ่นใช่ไหม
ไม่ป้องกัน เช็ค
ลิชี่มีอยู่3 damage นะครับ
โยนสิ
damage ก็คือ
มันสี่เหรอ
ดาเกนิกโอเวอร์ลอดนะครับ อดไปเลย
โยน
ไม่มีอยู่ใน deck เลยครับ
ไม่ป้องกัน
น่าจะไม่มีนะครับ
วัดเช็ค
ไม่เห็น ไม่ได้ดู
damage
เออ
Counter Blast 1ใบ Limit Break
deck ของลิชี่นะครับคาเมโร
บา
deck
คาเมโล
ของภูมินะครับ ไม่รู้มันอ่านไปเป็นญี่ปุ่นนะครับ
เอาฟอน
โจมตี 20,000
ใช่ครับเอาขวาฟอนนะครับ
No guard damage check
ที่เรียกกันนะ ครับ ตอนนี้ภูมิมีอยู่3 damage แล้วครับ ขึ้นมาอยู่เกือบเท่าลิชี่ลิชี่ได้4
22,000
damage เกมนี้ใครได้6 damage ก่อน
ที่
No guard
Twin Drive check first check second check heal trigger heal สำเร็จ
damage ดอร่าทิกเกอร์ดอร่า
แล้วก็โจมตี 15,000
การ์ด
โอเคจบ turn
ไมเดิลดอร่า
เราไม่ใช้ field นะครับขี้เกียจใช้ field ครับ
ตอนนี้นะครับภูมิมีตัวเทพอยู่ใน
จากนั้นนี่
field นะครับ รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ข้อ
เดี๋ยวครับขอดึงมาจากแหวงนี่ครับ ตัวนี้ โอ้
ข้อ
ผมไม่เห็น
ข้อ
นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่งของอัลควาฟอร์สนะครับ
ข้อ
อุ้ยช้ามันก็ดีแล้ว
เข้าเดอะบลัส Retire rear guard
ไปไหน
เอาเรา
เฮ้ยเกรียนมาก
ไม่เกี่ยว
นี่ครับ คือเขาใช้การ์ดญี่ปุ่นกันนะเขาไม่รู้ skill กันด้วยนะครับ
ไอ้มั่ว
มั่ว
แล้วเขาก็
skill แล้วมั่ว skill
มั่ว skill นะครับ คนที่ใช้การ์ดญี่ปุ่นแล้วไม่รู้ครับ ไม่ต้องใช้การ์ดญี่ปุ่นดีกว่า
17,000
ดี
ไม่ป้องกัน
ตามากนะครับ การ์ดญี่ปุ่นมันขาย500 500นะครับแต่การ์ดไทยขาย120
ดี โอเค
การ์ดหมดมือแล้ว
เช็ค
เอาแล้วนี่ที่บายการ์ดไป ช่างมันจบโซน แต่นั่นก็
ไม่จบโซนนี่
เข้า
หนูคือแฟบี้ค่ะ
เวดดิ้งฮอลดราก้อนโจมตีใส่ vanguard
ตุ๊ดค่ะ กำลังไปเหวค่ะบ๊ายบาย
ป้องกัน
ดึมดึมดึม
บายการ์ด limit break ปิ้วปิ้วปิ้ว
ถ้าเกิด limit break นะครับ มันจะมี
โจมตี 13,000
เอฟเฟกต์บางตัวนะครับ
ตัวนะ
ล็อก rear guard ไปหมดแล้วก็
ใส่ vanguard ค่ะ
ทิ้งไป
ได้เช็ค critical
ทิ้งไปครับ
เช็ค
จากเข้าในสมบูรณ์
เข้าครับ
ตอนนี้ภูมิ damage 1 2 3 4 5นะครับ
นอนอ่ะ หก
แพ้ครับผมเลชี่เป็นผู้ชนะ
หกอะไรหกอะไร 1 2 3 4 5 6
เย้ภูมิแพ้ ตัวนี้ครับไปเจอกันใหม่
แพ้อย่างไม่รู้ตัวนะจ๊ะ แพ้อย่างไม่รู้ตัว
เฮ้ยกดไหนต่อวะ
กดปิดไปเลย